วันนี้เป็นเมนูข้าวหน้าไข่หุงพร้อมกับหม้อหุงข้าวจะเป็นอย่างไร จะลองดูว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้วัตถุดิบมีนี่เลยนะฮะไข่ไก่2ฟองนะครับ แล้วก็มี หอมนะฮะหัวหอมซอยนะครับ มีใบกระเพรานะฮะแล้วก็มีพริก ซอยนะฮะ มีพริกซอยนะครับ แล้วก็ข้าวหอมมะลินะฮะข้าวหอมมะลินี่เอาไปซาวน้ำแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวนี้นะฮะเราจะหุงข้าวนี้เลยนะครับ เราจะหุงข้าวเหมือนหุงข้าวปกตินะครับ นะฮะวันนี้จะเป็นเมนูแบบง่ายๆอ่ะไปลองรับชมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับเรานำข้าวหอมมะลิไปซาวน้ำนะฮะ ประมาณสัก3น้ำนะครับ แล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะฮะลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปให้ สูงกว่าข้าวประมาณสัก1ข้อนิ้วนะฮะนิ้ว เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับก็ ปิดฝาหม้อเลยนะครับปิดฝาหม้อแล้วก็กดหุงข้าวเลยนะครับ นะฮะ นี่เลยเนาะนะครับระหว่างที่เราหุงข้าวนะฮะระหว่างที่เราหุงข้าวเราก็มาเตรียม ไข่ที่จะ นำลงไปนะฮะนะครับ อ่ะ ครับลำดับแรกนะฮะเติมน้ำปลาลงไปนะครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ ตีไข่ครับตอนนี้ครับ หอมนะฮะหัวหอมที่เราหั่นไว้นี่แหละเพื่อความหอมเนาะ นะครับพริกนะฮะ พอเข้ากันนิดหน่อยแล้วนะฮะลำดับสุดท้ายครับ โรยด้วยใบกระเพราลงไปนะครับ ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วไปรอข้าวกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคครับพอข้าวใกล้สุกอย่างนี้แล้วนะฮะ เตรียมไข่ไว้เลยนะฮะ เราจะเปิดหม้อข้าวแล้วนะครับ เราจะเปิดหม้อข้าวแล้วนะฮะข้าวใกล้สุกแบบนี้ นี่เลยฮะพอข้าวใกล้กำลังสุกแบบนี้ ใส่ตอนนี้ได้เลยนะครับ ใส่ไข่ตอนนี้ได้เลยครับ ปิดฝาครับ ปิดฝาครับ รอให้ข้าวสุกต่อไปนะครับไข่ยังไม่หมดนะฮะ ไข่บางส่วนยังใส่ไม่หมดเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะใส่นะฮะบริเวณขอบๆนะฮะ ให้เต็มครับ โอเคข้าวสุกแล้วนะฮะข้าวสุกแล้วไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ นี่สุกใหม่ๆเลยนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนบริเวณรอบขอบที่ตอนแรกยังไม่ใส่หมดนะฮะ หนุ่มกุ้งได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือนะฮะ นี่เลยครับ ข้าวหน้าไข่หุงพร้อมกับข้าว จะเป็นอย่างไรครับวันนี้ใช้แบบรสแบบคล้ายๆต้มยำเนาะนะฮะ โอ้เนาะอ่ะปิดไว้อีกสัก5 นาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครบ5 นาทีแล้วนะฮะไปดูพร้อมๆกันเลยว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ นะ เอาละเตรียมจานไว้แล้วครับ เรา ไปตักกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่เลยฮะ นี่นะ นี่เลยฮะได้หลายที่เลยนะครับ ได้หลายที่เลยนะฮะ เรียกว่าต้องการปรุงแบบไหน ได้เลยนะครับ เนาะ โอเคนะครับ เรียกว่าไม่เสียพื้นที่ข้าวนะฮะ ข้าวเราก็ยังกินเป็นข้าวสวยไปกินกับอย่างอื่นได้อยู่นะฮะ นะครับแต่ตอนเฉพาะตรงหน้าตรงนี้เราก็มีไข่แล้วนะฮะ ไปลองชิมดูกัน นะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นะ นี่เลยครับ อยากจะเหยาะอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ได้เลยนะฮะแต่ว่าที่เราปรุงไข่ไปแล้วน่าจะโอเคนะครับ อร่อยครับอร่อย อร่อยฮะ นี่นะฮะ อร่อยได้ทุกรสชาติเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ อยู่คนเดียวอยู่หอพักนะฮะต้องการเร่งด่วนแบบนี้เรียกว่า อร่อยได้เลยนะฮะ โอเคครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ไปอร่อยอร่อยกับเมนูแบบนี้กันนะฮะ